ก็คืออย่างน้อยๆน่ะไม่จ้างทนายก็เอากำนันผู้ใหญ่บ้านไปเป็นสักขีไปเจรจาให้มันรู้เรื่องรู้ราว แต่ความที่ก็อย่างว่าแล้วเนาะเขาก็นึกว่าคุยกันไม่ต้องไปเอิกกระเลิกก็คงจะคุยกันรู้เรื่องไง ของอย่างเงี้ยถ้าเป็นฉันน่ะฉันจะเอากำนันผู้ใหญ่บ้านไปรับรู้เหมือนคนบ้านนอกเวลาเขาเคลียร์กันเรื่องอะไรก็ช่างอ่ะ เขาก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านไปรับรู้ไปนั่นไปนี่เวลานั่นจะได้ไม่หยุมหัวกัน เออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ สุดท้ายความที่พี่ลินแกไปแบบตุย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 ซื่อๆแล้วก็ไป รอก็เป็นครึ่งวัน มีความอดทนสูงด้วยนะเป็นฉันเนี่ยฉันไม่เอาหรอก นัดวันนัดกี่โมงก็ต้องเป็นตามนั้นเลยตามที่นัดเลย
แบบอูอา อูอา อูอา เขาบอกว่าตอนวันนี้เอฟของเหมือนสนามรบเลยพี่ดิวเลิศไหม
เลิศมาก
ที่รัก แอตตาซันทีนนะครับ นี่คือสาหร่ายสีแดงฮิมาโตคอคัส
อืม อืม
ตัวนี้เป็นสาหร่ายสีแดงที่เลี้ยงในฟาร์ม
เออเออคุยไป
แหมไม่มีแสงอยากเกาะกระแสเรานะ
เออแน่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 ใส่ร้ายฉันอีกแล้วว่าฉันไปเกาะกระแสเธอแน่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 ใส่ร้ายฉันอีกแล้ว <laughs> ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันเอาทุกกระแส ฉันบอกอะไรให้เธอเลยดิว ฉันเอาทุกกระแสฉันฟาดทุกดอกไม่ว่าจะเป็นพ่อทุกสถาบันในประเทศเธอหรือว่าไอ้เฮียประยุทธ์จันทร์โอควาย หรือว่าจะเป็นอีดอกทองที่ว่าจะผูกดวงไปอินเดียจะฝากดวงไปอินเดียฉันเอาหมด ฉันเอาทุกเรื่องเธอ เรียกว่าโหนโหนทุกดอกอะโหนทุกดอกเออมีปัญหาอะไรไหม
เอ็นดูอ่ะ เอ็นดูไม่ดังอ่ะเกาะกระแสคนอื่น
ใครบอกใครบอกว่าไม่ดังคลิปเจลินน่ะแชร์เป็นไวรัลทุกแพลตฟอร์ม เออเฉพาะใน TikTok ฉันน่ะยอดวิวเกิน2 ล้านไปแล้วแชร์ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนแชร์ เออแล้วในเพจเก่าฉันก็อีกเป็นแสนแสนแชร์เออไวรัลจะอีดอก เออแล้วในเพจที่ฉันเปิดมาใหม่ได้ไม่ถึง1 เดือนเนี่ยก็เป็นไม่รู้กี่แสนแชร์ เนี่ยเธอคลิกไปดูเลยนะพิมพ์แค่คำว่าดราม่าดิวธีรภัทรเนี่ยเรื่องเจลินทั้งนั้นเลยแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยมาตัดเอาคลิปเสียงของฉันไปปั่นยอดวิวกันสนุกสนานเออเธอยังไม่รู้ตัวเหรอดิว
เหม็น
ไม่อาบน้ำ
ที่รักฝากไปบอกมันด้วยนะเอ็นดูไม่ดังอ่ะเกาะกระแสคนอื่นอ่ะ
อืมแสดงว่าเกิดไม่ทันโอ้ยตายแล้วกิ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 ้วหน้าไม่อาย เธอน่ะดังมากตอนเนี้ย ฉันขอบคุณทุกช่องเลยที่เอาคลิปฉันไปกระจายเนี่ยเอาไปเลยน้องๆหนูๆ เอาคลิปป้าไปสร้างรายได้ไปตัดเอาเลยลูกเออทำเอาเดี๋ยวกูจะผลิตคลิปมาให้พวกมึงสร้างรายได้เลยไม่มีปัญหา ดังกระจรกระจายจนคนเขาเกลียดทั่วบ้านทั่วเมืองฉันจนฉันสงสารเธอตอนนี้ฉันจะบอกให้ ฉันจะบอกเลยเธอ
ว่างให้หลานเอาหาเหาบนหัวด้วยนะ เหาน่าจะเยอะ เนี่ยบางทีไลฟ์ไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไลฟ์ไปเกาหัวไป นะอย่ามาเกาะกระแสอย่ามาหิวทรงหิวแสง
อืม อืม
ขายของเนี่ยให้
เป็นไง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 ดิวตอนเนี้ยเป็นไง ยังสบายดีไหม ตอนนั้นน่ะเธอเนี่ยอยู่ๆมาว่าฉันบ้าบ้าบอๆอย่างเงี้ยเป็นไงตอนนี้เป็นไงจ๊ะ ความมั่นหน้ามั่นโหนกหายไปไหนหมดแล้วหืม เนี่ย เออ
อาจพี่ดิวไอ
มั่นทำไมไม่มั่นให้ตลอด ทำไมไม่มั่นให้ตลอดทำไมมั่นแค่บางครั้งบางคราว ทำไมมั่นแค่ sometime เออ ทำไมไม่มั่นให้ตลอดน้อง
พี่น้องม่อนบอกว่าพี่ดิวพลิกวิกฤตเวอร์ ยังไม่จบอย่าให้มันจบถ้ามันจบแล้วคนไม่สนใจ ลูกค้า เมลัดมา
ตอนนั้นคือแบบนั้นพอตอนนี้บอกเนี่ยเขาจะเหยียบดิวให้จมตีนอะไรของมึงวะกูงงกับมึงมากเลย กูงงกับมึงมากเลย เห็นมีเพจหนึ่งเอารูปป้าหนิงตั้งโปรไฟล์ด้วยคนติดตาม400กว่าเอาจริงเหรอจะแปลงร่างเป็นฉันอีกแล้วเหรอ อย่าไปปลอมเป็นฉันเดี๋ยวคนเขาจะงง เออเพราะว่าถ้าเป็นอีหนิงตัวจริงจะต้องทั้งไลฟ์เองพูดเองทำเพจเองบริหารทุกอย่างเอง <laughs> แกทำไม่ได้ <laughs> แกเอาแต่เสียงฉันไปลงแกไม่ต้องไปปลอมเป็นฉันหรอกโอ้ย เพราะว่าถ้าแกเป็นอีหนิงตัวจริงเนี่ยทั้งทำเองลงมือเองทำคลิปเอง ผลิตผลงานเองไม่มีทีมงาน <laughs> ไม่มีแอดมินไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้นเออปลอมไม่ได้หรอกอีหนิงเนี่ย
เมลาซิโล
ปลอมเป็นอีหนิงเนี่ยไม่รุ่งหรอกเพราะว่าถ้าเธอปลอมเป็นฉันกันน่ะ เธอไม่สามารถไลฟ์สดเหมือนฉันได้ไงมันก็ไปเป็นอีหนิงไม่ได้ไงเออไปปลอมเป็นฉันไม่ได้อ่ะ
ผิวเงาผิว glass skin หน้ากระจกนับ5 4
4 3 2 1
อ่ะเวิร์กลิกเบิร์ดเซียนผิว glass skin เนี่ยกูเอารีวิวให้ดูแล้วครีมหน้าขาวน่ะสู้ ขาวโพดขาวโพสู้กวนอิมชัดๆเลย เออกูดูแล้ว
ขายดีมาก690ไม่เอาใครอยากได้ฟังนะ
ทุกคนทุกคนทุกคนยืนเคียงบ่าเคียงไหล่เจ๊ลินกับเจ๊แดงรับรองไม่ผิดหวัง เชื่อกูนะคนที่แชร์คลิปกูไปอ่ะ รับรองมึง รับรองมึงไม่มีกินอาหารเม็ดเออ เชื่อในสิ่งที่กูนำเสนอ มึงอ่านเกมนะมึงจะอ่านถ้าคนไม่โง่นะจะอ่านเกมออก ตอนแรกนึกว่าเพจป้าหนิงพอดูเอ้าแล้วมันเป็นเพจอะไรเขาเปิดเมื่อไหร่บางทีมันเป็นเพจเก่าฉันค้างก็มีนะ เพจสมัยฉันเปิดด่าเจ้าน่ะ ที่ฉันลืมรหัสอะไรค้างเติ่งอยู่ก็มี
199กดเลย
เลิศจ้า
199
เออดิวน่ะมรสุมเข้าช่วงตอนนี้ฉันก็เห็นใจดิวนะ แต่มันก็ต้องเป็นไปตามความถูกต้องนะดิว ฉันก็ต้องยืนเคียงบ่าเคียงไหล่คนของฉันก็คือเจ๊แดงกับเจ๊ลินนะจ๊ะ จะให้ฉันสลับขั้วก็คงไม่ได้นะงานนี้ เผอิญฉันไม่ใช่เพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทยไง ใช่ปะ ฉันก็จุดยืนชัดเจน เพราะฉะนั้นน่ะเดินตามก้น story เรื่องนี้ไม่มีผิดหวังหรอกเชื่อเหอะสิ่งที่นำเสนอน่ะมันคือความจริง ความจริงมันจะชนะทุกอย่างอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกให้เยอะเข้าใจยัง
จบเลยที่รักรีบ
ใส่จะค่ะ
รีบเลยดิวบอกเลยแนะนำ100หลอดนะลูกเอา100 หลอด
100 หลอดครับ
ใช้เช้าเย็นเลยนะตัวเนี้ยฝ้า ถ้าฝ้าไม่จางนะที่รักเอาเงินคืน แต่พี่บอกเลยนะหนู ขอเช้าเย็น
ถูกต้องครับ
ล้างหน้าเกี้ยงๆขอเช้าเย็น พี่ดิวขอเช้าเย็นใครอยากได้กดตะกร้านะครับ
กดได้
เอารีบกดนะ
ไม่อยากได้
นี่คือนวัต
ไม่อยากได้ ไม่อยากได้
กับคนหน้าใส แต่ใบหน้าของลูกค้า ที่รักพี่ถามตรงๆนะถ้าหนูจะซื้อครีมหน้าใสหนูต้องซื้อกับคนหน้าใส
ไม่ได้ เธอน่ะหน้าใสเพราะผ่านวัตกรรมของหมอ step ที่หนึ่ง เธอหน้าใสเพราะเธอผ่านนวัตกรรมของหมอ step ที่สอง เพราะเธอ make up เขาเรียกว่าฟนละพุ่นเหรอเออ เออเธอ make up อ่ะ
ไหมคะ
อืม ถูกต้องค่ะ
คืออะไร อย่าสื่ออะไร
ขอบคุณมากครับ เอาแค่ว่าคนสูงวัยกับวัยรุ่นน่ะใครตีชนะแค่นั้นแหละ
ถูกต้องครับ
เป็นไงเป็นไงชั่วโมงเนี้ยคนแก่หัวงอกอย่างฉันนี่แหละเจ๋งกว่าเป็นไงเป็นไง เป็นยังไงน้อง เออ ยอมรับศักยภาพของคนที่มีแก่นสมองอย่างกูซะเออในการใช้คำพูดคำจาเนี่ย วาทศิลป์เนี่ย ของกูเหนือกว่ากูแก่แต่กูเหนือกว่า กูเรียนมาน้อยกว่ามึงด้วยนะมึงเนี่ยเรียนระดับราชภัฏนะมึง แต่มึงสู้สมองกูไม่ได้เลยนะอีเดียวเมื่อกูเหนือเลยอะเรื่องเนี้ย
สันติไม่ใช่ทางออก
เนี่ยมา
สติไม่ใช่ทางออกสารเตี้ยเท่านั้น
เลิศ
สารเตี้ยเลยจ้า
มาเลยจ้ามาจ้าสารเตี้ยเนี่ยมาเลยบินมาบินมาโลดยุโรปนะจ้านอร์เวย์สวีเดนก็บินมาโลด
เจอที่ไหนใส่ให้ยับ
สุด
ขอบคุณมากครับ FC วิแรงอ่ะ
โถ กระเทยหัวโปกแหมเจอที่ไหนใส่ให้ยับวะสั่นโอ้ยดิวเอ้ย ฉันเห็นสภาพเธอวันนั้นกับวันนี้มันต่างกันราวฟ้ากับเหว เออ เวลาเธอพูดนะมันพูดได้หมดแหละแต่ความจริงมันก็คือความจริงนะน้องเอ้ย เธออยากจะชนะฉันหรืออยากจะชนะ เจ๊แดงหรือเจ๊ลินหรือว่าลูกค้าที่เป็นเหยื่อเธอน่ะเธอต้องชนะด้วยความจริง ไม่ใช่ไป อยากตบอยากตีกับเขาอันนั้นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงอืม <laughs> แม่
ดิวไม่มีศัตรูนะดิวมีแก๊งน้ำไม่อาบนี่แหละแก๊งแรก
สุดยอดจ้ะ
จริงลูกค้าดิวพูดออกสื่อเลยดิวไม่เคยมีศัตรู ทุกอย่างดิวอภัยทานหมดแต่แก๊งน้ำไม่อาบนี่แหละแก๊งแรก
สุด
เตรียมตัว สบู่นะ
อยู่ไหนหมด อยู่ไหนหมด บอกว่าฉันเป็นแก๊งน้ำไม่อาบใช่ไหม อยู่ไหนหมดคนหล่อคนสวยทุกวันเนี่ย มุดมุดหัวหายไปไหนหมดมาไฟท์กับกูเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เอากูไปขึ้นไลฟ์กับเธอก็ได้ไม่มายเลยเออ อย่าไปดูถูกคนอย่าไปคิดว่าคนเขาน้ำไม่อาบ มาอยู่ตรงซอกเล็บกูหรือไงถึงจะรู้ว่าใครน้ำอาบไม่อาบเออ ขึ้นโฟนกับกูไหมอ่ะ
FC เอาให้เกลี้ยงเลยนะ
เอาให้เกลี้ยงเลยครับ
สบู่ฟอกตัวดับกลิ่นกายคน
อีเสียงเชียร์น่ะมึงระวังตัวให้ดีนะอีเสียงเชียร์เนี่ย เดี๋ยวจะโดนกูลากไส้มาด่า อีเสียงเชียร์นี่ตัวดีนะอี background เนี่ยมึงอย่านะ มึงอย่าให้กูของขึ้นนะเดี๋ยวกูเหงาปากขึ้นมากูลากไส้มึงมาด่าเล่นด่าหัวนะกูจะบอกให้อีเสียงเชียร์เนี่ยอี background เนี่ย
ไหนอยากได้นะครับเตรียมตัวนะสบู่ก้อนนี้ น้องดิวบอกเลยว่ามันเป็นสบู่ดับกลิ่นกายแบรนด์ดิวนะ
อ่ะเบลอเซียนเออเบลอเซียน สบู่มันก็คือสบู่อีดอกที่นี่นะเดี๋ยวกูจะรีวิวให้ดูก้อนละ99เซนต์ก้อนละ50เซนต์สองก้อน1 ยูโร เออมีทุกกลิ่นทุกรส ไม่จำเป็นที่ต้องไป special ก้อนละเป็น100 บาท200 บาทเออไม่จำเป็น มึงอยามึงอยามึงอยา
ชื่อดิวแคร์
ค่ะ
เป็นสบู่แพลงก์ตอนเป็นสบู่ charcoal ดับกลิ่นกาย
ถูกต้องครับ
ตัวเนี้ยผิวสว่างมากแล้วมันจะเย็น
เออ เออเออชาโค
กลิ่นรักแร้กลิ่นตัวกลิ่นกายเหงื่อออกเยอะๆใช้สบู่ตัวนี้ฟอก
ตัวนี้เลยจ้ะ
charcoal นะ ปกติราคา290เอาให้ดี
เอาให้
พ่อมึงตายเหอะสบู่ก้อนละ250เฮ้ยเหี้ยก้อนเท่าเม็ดแตดนี่บายแพงเท่าล่ะ
ทันครับ
อย่าซื้อเยอะนะที่รักสต็อกน้อยลงละ ดิวไม่มี
กูบ่เชื่อเลยเนี่ยก้อนละ250พอมึงเนี่ย ก้อนเท่าเม็ดแตดกูนี่จะมาแพงโพดแพงโพดเถอะล่ะ เออใช่ใช่เออแพงโพดแพงโพแต่บักฮามึง ก้อน
คำพูดมาดีๆนะ
เออมามาน้องดิวมาฟาดงวงฟาดงานกับฉัน โอมาเถิดนะ พ่อดิวจงมาตอนนี้หายไปไหน ไปจกส้มตำอยู่ตรงไหนเนาะน้องดิว น้องดิวมาเลยน้องดิว
ใครพูดไม่ดีตายนะ แต่งหน้าหาช่างแต่งหน้าช่างไทยห้ามรับนะ ช่างไทยห้ามรับนะครับ
อืมอืมอืม ว่ายังไงคะน้อง ฉันรออยู่ค่ะ
ทำไมอ่ะ สบู่หน้าใสคนไหนอยากได้เดี๋ยวให้พี่ต้อยไปด้วยพี่ต้อยเป็นพยานได้เดี๋ยวให้พี่ต้อยไปด้วย
ไปไหน
ขอเปิดนะ สบู่หน้าใสคนไหนอยากได้ปักเลย
เรียบร้อยครับ
ดิวให้ 99 บาท อันนี้เป็นสบู่ดิวพูดตรง
โคตรพ่อโคตรแม่งสบู่สบู่อีหยังมันคือแพงแท้ มันคือแพงแท้แพงโพดแพงโพ เออ มันคือแพงแท้เออกูก็งงหลายอีหลีเออเห็นบ่ ก้อนเท่าเม็ดแตดนี่สู
ๆนะสบู่ของดิวคำว่าหน้าใสต้องหน้าใสจริงๆลูกค้าใช้แล้วล้างหน้าหน้าต้องสวยจริงๆ
อ่าอย่าอย่าอย่า makeup มาจน ขาวจั๊วะแล้วบอกว่าสบู่สบู่เก่งจริงอย่า makeup มาขายของกล้าเปล่า เอาหน้าสดแล้วเอาสบู่ฟอกเข้าไปโอเค